สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนสบายดีไหมครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นและก็รู้สึกมีความสุขและก็เช่นกัน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะเริ่มต้นที่เราจะรับซีรีส์ใหม่ หรือว่าเรื่องราวของพระเจ้าใหม่ครับอาจารย์
อ่าครับผมก็รู้สึกก็ดีใจดีใจตื่นเต้นด้วย เพราะว่าผมคิดว่าซีรีส์นี้ก็จะจะเป็นพระพรมาก
ครับ อือฮึ ครับผม
ก็สำหรับก็คนที่ ก็ชมชมดู
ครับ
แล้วก็ในในพระคัมภีร์พระคัมภีร์เต็มโดยพระพระสัญญาของพระเจ้า
อือฮึ ครับผม
แต่ส่วนมากคำสัญญาของพระเจ้าส่วนมากมีเงื่อนไข
อือฮึ ครับ
คือยกยกยกตัวอย่างก็พระคัมภีร์บอกว่าพระพระเจ้าก็บอกว่าจงเข้ามาใกล้เรา
อือฮึ อือฮึ
แล้วเราจะเข้าไปใกล้ท่าน
อาเมน
นะครับอย่างนั้นก็เหมือนกับพระเจ้าก็สัญญา
อือฮึ
แต่ว่ามันมีเงื่อนไข
ครับผม
ถ้าเราทำอย่างหนึ่งพระเจ้าทำอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับอย่างนั้นก็ในซีรีส์นี้ก็จะได้เราก็จะดูถึงคำสัญญาของพระเจ้าก็แต่ละอาทิตย์
ครับผม อือฮึ
แล้วก็ที่จะ ก็เรียนรู้เมื่อเราทำยังไงพระเจ้าก็จะทำยังไง
ครับผม
อันนั้นก็คิดว่าก็เมื่อซีรีส์นี้ก็จบ
อือฮึ
พี่น้องก็คงก็ได้ได้รับพระพรมาก
ใช่ครับผม
นะครับ
ครับ ก็ครับก็อยากจะถามอาจารย์ว่าซีรีส์ในเรื่องนี้ใน อาทิตย์นี้ที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันชื่ออะไรครับอาจารย์
ก็ วันนี้เราก็จะดูในสดุดีบทที่สี่สิบเอ็ดอันนั้นอันนั้นเกี่ยวกับการที่คำสัญญาของพระเจ้าเมื่อเราช่วย
ครับผม อือฮึ
คนที่ยากจนหรือคนคนที่อ่อนแอ
ครับผม
อย่างนั้นขอให้อาจารย์ยูเบลช่วยช่วยอ่านให้เราในสดุดีบทที่สี่สิบเอ็ด
ครับผม
ข้อหนึ่งถึงข้อสาม
ครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้นะครับในพระธรรมสดุดีบทที่
ครับ
สี่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปได้กล่าวไว้ว่าคนที่เอาใจใส่คนยากจนถือว่ามีเกียรติจริงๆคน เอ่อเมื่อคนนั้นตกทุกข์ได้ยากพระยาเวห์จะช่วยเหลือเขาพระยาเวห์จะปกป้องและช่วยรักษาชีวิตเขาไว้เขาจะได้รับพระพรในแผ่นดินนี้และพระองค์จะ พระองค์จะไม่มอบเขาไปให้พวกศัตรูของเขาทำ ตามใจชอบ เมื่อเขานอนป่วยอยู่บนเตียงพระยาเวห์จะทำให้เขาแข็งแรงเมื่อเขาป่วยพระองค์ก็จะรักษาให้เขาหายเหมือนเดิมครับ
เอเมน เราทีนี้เราจะได้เห็นว่า เมื่อเราก็ช่วยคนยากจนหรือพระคัมภีร์บางฉบับบอกว่าคนอ่อนแอ
อืมอือฮึ ครับ
มีพระพรเจ็ดอย่าง
อือฮึ
ที่แดม
ครับผม
<laughs> อันนี้เยอะนะ
ครับผม
ครับอย่างนั้นก็อยากจะให้ให้เราดู เดละข้ออันนี้ก็
ครับผม
อันนี้ก็ข้อข้อแรกเมื่อ ช่วยคนยากจนหรือคนทุนอ่อนแอจะได้อะไรข้อแรก
ครับผม ข้อแรกถือว่ามีเกียรติจริง
ครับมีมีเกียรติแล้วก็พระคัมภีร์อีกฉบับหนึ่งบอกว่าเป็นสุข
ๆเอเมน
นะครับ ก็เรื่องนี้ผมก็อยากจะ ก็เป็นพยาน
ครับผมอือฮึ
ด้วย มีมีครั้งหนึ่งเมื่อก่อนที่ผมอยู่อยู่แคนาดาแล้วก็ตอนที่ผมก็เป็นสมาชิกในคริสตจักรแล้วก็ผมก็รู้สึกเหมือนท้อใจก็อาจจะเหมือน
ครับ อือฮึ อือฮึ
รู้สึกเหมือนโศกเศร้าโดย
ครับ
มันก็โดยจริงๆก็ไม่ไม่รู้สาเหตุ
ครับผม
ผมก็ ก็ไปโบสถ์วันอาทิตย์แล้วก็โดยคิดว่าก็ไปแล้วก็ที่นมัสการผมก็จะรู้สึกดีขึ้น
อือฮึ ครับ อือฮึ
แต่ว่าเสร็จแล้วไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลย
อืม
อย่างนั้นผมก็ เดินที่จะ กลับที่อพาร์ตเมนต์ที่ผมเช่าอยู่
ครับ
ในขณะที่ผมกำลังเดินอยู่ก็มันมีเหว
อือฮึ
แล้วก็กำลังเดินขึ้นแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในรถเข็น
อือฮึ
เขาก็กำลังก็ทำที่จะขึ้น
อือฮึ
และผมว่าจริงๆผมก็เดินผมเห็นเขาเดินผ่านและผมหยุด
อือฮึ
และผมกลับมาก็ถามเขาว่า จะให้ผมช่วยไหม เขาก็ <laughs> ดี
ครับ
อย่างนั้นผมก็พลากเขาช่วยเขาส่งเขาถึงอพาร์ตเมนต์ของเขา
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ลากเขาก็เริ่มที่จะเดินต่อไป
ครับ
และในเวลานั้นผมสังเกตอ้าวตอนนี้ผมมีความสุข
เอเมน
<laughs> ความโศกเศร้าหายไปไหนเลย
ครับผมอือฮึ
นะครับอันนั้นก็ชัดเจนมากอันนี้ผลที่ได้ได้รับที่ก็ช่วยช่วยคนที่อ่อนแอ
อือฮึ ครับผมอือฮึ ครับ
นะครับ ก็ ข้อที่สอง
ข้อที่สองก็คือเมื่อคนนั้นตกทุกข์ได้ยากพระยาเวห์จะช่วยเหลือเขา
นะครับ สำหรับชีวิตของเราอันนั้นแม้ที่เราเป็นคริสเตียนเราก็จะเผชิญกับบางครั้งที่เรามีความทุกข์ยากในชีวิตของเรา
อือฮึ ครับ ครับผม อือฮึ
อันนั้นข้อสัญญาของพระเจ้าทีนี้ก็เมื่อเราก็ช่วยคนยากจนคนอ่อนแอ
ครับ อือฮึ
พระเจ้าก็จะกลับมาช่วยเราด้วยเมื่อเราก็เผชิญกับปัญหาในชีวิตข้อสาม
เอเมน ครับผม ข้อสามพระยาเวห์จะปกป้องเขา
นะครับอันนี้ดีไหม
เอเมนดีมาก
รู้สึกมันมีบางครั้งก็ฝ่ายวิญญาณก็มีศัตรูเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมีเพื่อนมนุษย์ด้วยที่เป็นเป็นศัตรู
อือฮึ
อันนั้นนะจริงๆแล้วก็มันมี มันเมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้า
ครับ
ก็มันมีส่วนหนึ่งที่มีการการปกป้อง
ครับผม
แต่ว่าอันนี้มันกับมันจะขึ้นอีกระดับหนึ่งก็ที่จะมีการปกป้องอย่างพิเศษเพราะเราก็เห็นเอาใจใส่คนที่ยากจน
เอเมน ครับ ครับผม
ข้อต่อไป
ข้อต่อไปคือและจะช่วยรักษาชีวิตเขาไว้
ครับก็อันนี้ก็เหมือนกับก็คล้ายๆกันอันนี้พระเจ้าก็ทั้งจะปกป้องเราก็แล้วก็ที่จะรักษารักษาชีวิตของเราไว้
อือฮึ ครับผม
ก็แม้เราก็มาจะเผชิญอะไรที่มันเป็นภัยต่อชีวิตของเราอันนี้เป็นพระพรของพระเจ้าในการปกป้องและการที่จะรักษาชีวิตของเรา
อืม ครับ เอเมน
มัน โอเคเอาเอาต่อไป
อือฮึ
นะครับ
ต่อไปก็ข้อที่ห้าคือเขาจะได้รับพระพรในแผ่นดินนี้
อ่าครับอันนี้ผมรู้สึกเอออันนี้เขาชอบที่จะรับพระพรในแผ่นดินเพราะว่ามันเป็นมันกับเป็นกว้าง
เอเมน <laughs> ครับ
อ่ามันกับอ่า อ่าก็ในแผ่นดินในโลกโลกนี้พระเจ้าก็จะอวยพรเราก็จะมีความหมายถึงก็หลายอย่างแต่ว่าเกี่ยวกับการเจริญขึ้นแล้วก็ในในแผ่นดินอ่าครับ
อือฮึ ครับผม อือฮึ ข้อที่หกและพระองค์จะไม่มอบเขาไปให้กับศัตรูของเขาทำตามใจชอบ
อ่าครับอันนี้ก็น่าน่าสนใจ
ครับ
เพราะว่า ก็อ่า ตามธรรมดาเราก็พระเจ้าก็ไม่มอบเราไว้กับศัตรู <laughs> ใช่ไหม
อือฮึ ครับ
อ่าครับก็พระเยซูก็สอนให้เราก็อธิษฐานก็ที่จะก็อย่า
อือฮึ
ตกอยู่ในการการทดลองแต่ว่าบางครั้ง
ครับ
ชีวิตของเราก็อาจจะสะดุด
อือฮึ
เราอาจจะไม่ใช่จริงๆที่พระเจ้าก็มอบเรา
อืม
แต่ว่าเราเปิดโอกาสก็ให้มารซาตาน
ครับ อือฮึ
นะครับแต่เมื่อเราก็ช่วย
อือฮึ
อันนี้ก็คนยากจนคนอ่อนแอ
ครับ
เหมือนกับเหมือนกับมันก็อีกระดับหนึ่งก็
อือฮึ
มันมันพระพรพระคุณของพระเจ้าสำหรับเราครับ
ครับ ครับผมและก็ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดคือเมื่อเขานอนป่วยอยู่บนเตียง พระยาเวห์จะทำให้เขาแข็งแกร่ง
ครับ
เอเมน
อันนี้ดีไหม
ดีมากครับ
ครับ วัน ก็ในในพระคัมภีร์จริงๆมี ก็สอนเยอะเกี่ยวกับการรักษาโรค
อือฮึ ใช่ครับ
แล้วก็มันมีในพระคัมภีร์ก็มีวิธีทางต่างๆที่พระเจ้าใช้ในการรักษาโรค
อือฮึ
จริงๆเรื่องนี้ก็วันหนึ่งก็อยากจะสอน
ครับ
เพราะว่าไม่ใช่เพียงวิธีทางอย่างหนึ่งแต่มันวิธีทางหลายอย่างที่พระเจ้าก็ให้เพื่อมีการรักษาโรค
อือฮึ ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นคำสัญญาของพระเจ้าอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับเมื่อเราก็เอาใจใส่เราก็มีใจที่จะช่วยคนยากจนคนอ่อนแอ
อือฮึ ครับ
เมื่อเราก็ไม่สบาย
อือฮึ
พระเจ้าก็จะช่วยเรา
ใช่ครับ
กับที่เราก็จะแข็งแรงขึ้นและก็จะฟื้นขึ้น
เอเมน
นะครับอย่างนั้นก็ ข้อนี้ผมรู้สึกเอออัศจรรย์
ครับ
อันนี้มีพระพรก็เจ็ดอย่าง
อือฮึ
ก็ เพียงก็การที่เรามีใจมีความรักของพระเจ้าก็ที่จะเอาใจใส่ที่จะช่วย
ครับ อือฮึ ครับ
คนที่อ่อนแอคน คนที่ยากจน
ครับผม
แล้วก็ผมก็สังเกตทีนี้ด้วยก็เรื่องนี้ในการที่จะช่วยคนอ่อนแอ
อือฮึ
ก็เป็นเรื่องสำคัญต่อพระพักตร์ของพระเจ้า
ครับผม
เมื่อมีพระพรมากมายขนาดนี้
อือฮึ
เมื่อเราทำอย่างนั้นก็อยากจะก็ก็หนุนใจก็ท้าทาย
ครับ
ก็พี่น้องด้วย
อือฮึ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในในหัวใจของพระเจ้า
ครับ
แล้วก็เราควรที่จะก็เอาเข้ามาในใจของเราด้วย
อือฮึ
เมื่อเราก็ทำตาม ก็พระพรของพระเจ้าก็จะมาถึงชีวิตของเราด้วย
เอเมน
เอเมน
เอเมนครับ
ครับ
ครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าหรือว่าสิ่งที่อาจารย์ได้หนุนใจเราหรือว่าได้พูดคุยเกี่ยวกับการที่เราเอาใจใส่คนยากจน ผมเชื่อว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับพี่น้องผู้รับชมทุกๆคนเนาะก็ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนก็อยากจะเติบโตไปกับพระเจ้า
นะครับ
อยากจะก้าวหน้าไปกับพระเจ้า อยากจะมีประสบการณ์เหมือนกับที่เจ็ดหัวข้อนี้ที่เราได้เรียนรู้ด้วยกัน
นะครับ
ผมก็อยากจะฝากหนุนใจท้าทายพี่น้องเช่นกันเนาะพระเจ้าอยากจะอวยพรพี่น้อง พระเจ้าอยากจะให้พี่น้องได้มีประสบการณ์ในการจับเตรียมหรือว่าการทรงนำที่มาจากพระเจ้า แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือการที่เราจะมีใจในการที่จะช่วยเหลือคนที่ดูอ่อนแอกว่าเรา หรือว่าขัดสนกว่าเรา ผมเชื่อว่านั่นเป็นพระพรที่พระเจ้ากำลังจะจะจัดเตรียมให้แก่เราครับผม
เอเมน
อาเมน
แล้วก็อาจารย์อาทิตย์หน้าผมก็รู้สึกก็ยิ่งตื่นเต้น
ครับผม
<laughs> เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็คำคำสัญญาของพระเจ้าที่ผมอยากจะสอน
อือฮึ ครับ
ก็อาจจะคล้ายๆกับข้อหนึ่ง ที่นี่เกี่ยวกับก็ที่จะ เจริญขึ้นในแผ่นดินก็ที่จะที่จะมีความสำเร็จ
อือฮึ ครับ
แล้วก็มันเป็น เหมือนกับเป็นเป็นคำสัญญาที่ผมรู้สึกว่าถ้าเราก็เรียนรู้
อือฮึ
เอามาใช้ในชีวิตของเรา ก็ทุกคนก็อยากจะเจริญขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับผมอืม
ทุกคนอยากจะมีความสำเร็จและก็อันนี้ที่จะสอนอาทิตย์หน้าถ้าถ้าทำตามแน่นอน
เอเมน
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพระสัญญาของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกพระสัญญาของพระเจ้าทุกข้อ ก็เป็นความจริงและเป็นเอเมนในพระเยซูคริสต์
เอเมน เอเมน
เอเมน
ครับผม
ฮาเลลูยา
เอเมน
ครับ
ครับผมก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้านะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ